ที่นั่งไม่ได้มีอยู่หลายประการ อ่าติดพุงบ้างไขมันเยอะบ้าง โอ้ยแค่จะนั่งธรรมดายังปวดเลยใช่ไหมตอนนี้ก็นั่งได้ก็นั่งไปก่อน ดูนะเอาผ้า
ส่วนใครที่สามารถเอามาพาดที่คอได้ก็ทำได้เลยนะครับ
ค้างไว้ค้างไว้แปดวินาที
มันมีคนทำได้นักเรียน อ่ะ ทีนี้ อ่ะนักเรียนหยุดก่อนหยุดก่อนเราจะมาทำ
หนึ่ง สอง
สอง
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
โอเคครับยกขึ้นมายกขึ้นมา
อายกนับ
หนึ
หนึ่ง
่ง
สอง
สอง
สาม
สี
สี่
่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ดแปด
แปด
เอาลงเลยเอาขึ้นเลยครับยกข้างขวาขึ้นมาเลย
เอาผ้าไว้ตรงต้นคอ
พาไปที่ต้นคอของตัวเองนะครับ
ไอ้ข้างหลังทำได้ลูก
นู่นไง
สิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหก
เอาอีกข้างหนึ่งขึ้นอีกข้างหนึ่ง
ทำข้างขวาก่อน
พิงไงพิงพิงหน่อย อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งสองข้างเลย
อ่ะเดี๋ยวให้ทำพร้อมกันเอาขาขวาขึ้นก่อน
นักเรียนให้ทำพร้อมกันนะขั้นแรกนักเรียนต้องนั่งขัดสมาธิโดยเอาเท้าขวาไว้ด้านบนเพราะเราจะเริ่มขาขวาก่อน
ขั้นตอนก็คือ ขั้นตอนคือเอาเท้าขึ้นมา อะไรข้างหลัง ข้างหลังทำได้
อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง สองข้างเลยสองข้างเลย
เออทำไมไม่ลุกขึ้นยืน
สองข้างเลย
เพื่อนฉลาดเนี่ย
อีกข้างหนึ่งเอาอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งเร็วเร็วเอาทำไม่ได้เร็ว เร็ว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 
อ่ะดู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 อาจารย์ก่อน อ่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นท่า
เพราะว่านักเรียนเห็นกันทุกคนแล้วล่ะ
ไอ้พวกนี้อยู่ฝั่งโน้นไง